ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง John and Diamond Family นะคะ แล้วก็แม่เจี๊ยบนะคะ วันนี้ก็จะมาลองชำเศรษฐีรวยทรัพย์อีกรอบนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราลองชำไปนะคะ เอ่อซึ่งตัด ต้นนะคะ หรือ เอ่อตรงกอนะคะที่แยกต้นออกมานะคะ แล้วก็มีรากออกมาด้วยนะคะ แบ่งอย่างนั้นแล้วเราเราทราบว่าต้นติดนะคะ มีรากออกมา วันนี้เราก็เลยว่าจะทำอีกต้นหนึ่งนะคะค่ะทิศทางการตัดของเราวันนี้ดูแล้ว ก็น่าจะตัดได้นะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็จะถอดกระถางนะคะ อันนี้เราจะตัด พยายามได้หนึ่งใบ ติดกับรากมาด้วยนะคะ อย่างไม่ได้เลยก็ขอสักหนึ่งรากนะคะ อืมต้นนี้พลาด ตัดผิด อันนี้ก็ลองดูนะคะ ปูนแดงทา เผื่อจะออกมาอีกสักต้นนะคะ ต้นนี้ไม่มีรากนะคะ ที่หลุดมาเมื่อกี้นะคะ ตัดพลาดมาแล้วก้านมันหักนะคะ เดี๋ยวจะลอง ลองแช่น้ำยาชูกำลังนะคะ แล้วก็ลองชำเลยนะคะ เผื่อจะติด สรุปว่าเราไม่ทิ้งนะคะ ต้นนี้ แช่เครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอประมาณ เล็กน้อย เสร็จแล้วเอาเศรษฐีรวยทรัพย์แช่เลยนะคะ อะไรดี สัก ครึ่งชั่วโมง ค่ะนี่ก็เตรียม กระถางเดี๋ยวไปดูมะพร้าวสับนะคะ อ่า รอครึ่งชั่วโมงนี่ขอไปซักผ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาชำ ค่ะนี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ในเวลาในการชำของเรานะคะเศรษฐีรวยทรัพย์ ต้นแรกเลย นี่นะคะต้นนี้มี มียอดด้วยนะคะ มีใบหนึ่งใบแล้วก็มีสองรากนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ มะพร้าวสับค่ะ เทเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ ออสโมโพสสีเหลืองนะคะ สักเล็กน้อย เสร็จแล้วค่ะ ต้นที่สองนะคะ ใบเดียว รากสองรากนะคะ ปลูกเลย ชำเลย มะพร้าวสับก็มีดินผสมบ้างก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นมะพร้าวสับดินเล็กน้อยค่ะ ไปเลยนะคะ ต้นนี้ใบเดียว รากเดียวค่ะ ใส่เลย เทเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ จะติดไหม ตอนนี้ขอรดน้ำก่อนค่ะ สวยงามเป็นกระถางดำนะคะ เดี๋ยวสักพักเราจะเปลี่ยนกระถางขาว คอยติดตามดูกันนะคะ